พระอุโบสถ วัดพระแก้ว ความงดงาม หอระฆังและจะเดินชม ในรอบตรงนี้ วิหารคตนี่นะ เพราะว่าแดดร้อนข้างนอกแดดร้อนมากชมความงดงาม ภาพจิตรกรรมภาพผนัง แก้ว นะวันที่ ผู้คนน้อย แล้วก็เพิ่งได้เปิดให้รับชมเมื่อ ไม่กี่วันมานี้ เนื่องจากสถานการณ์ โรคระบาด ยังไม่ปกติ ก็ยังเปิดให้ชม ตาม มีมาตรการการป้องกันอยู่ ใส่หน้ากากล้างเจลแอลกอฮอล์หรือ ไม่ ใกล้ชิดกับผู้คน นะวิหารคตนะ อันนี้ด้านหลัง ของพระอุโบสถความงามนี่หอระฆังนะยักษ์ มียักษ์สองตนยืนเฝ้าอยู่ก่อนที่จะไป พระบรมราชวัง นี่นะ ชมความงาม งดงามวันที่ไร้ผู้คน ผู้คนไม่ค่อยเยอะนี่นะเพราะด้านหลัง เวลามีวิธีรับ พัดยศสมณศักดิ์พัดยศเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังมหาปรริญญาก็จะอยู่ด้านหลังเนี่ยนั่งเก้าอี้ด้านหลังเนี่ย ชมวิหารคตต่อไป นี่ถ่ายได้เพราะว่าผู้คนไม่ค่อยเยอะ ไม่มีผู้คนเลยผู้คนน้อยมาก เพิ่งทยอยกันมานี่ด้านหลังนะ ด้านหลัง ชมกันต่อไป เป็นความงดงาม ทางด้าน วิหารคตนะจิตรกรรมฝาผนัง ยังมีความงดงามให้ชมอยู่ มีการเขียนคำกร เรื่องราว พระเวสสันดรชาดกอะไรต่างๆ เกี่ยวกับพุทธเจ้า แต่ละชาติแต่ละชาติ วันหนึ่ง อ่านไม่หมด เยอะ นี่นะด้านอีกข้างทิศเหนือ ของพระอุโบสถ เข้ามาปีแรกก็จะมา มาถ่ายอยู่ตรงนี้ มาถ่ายกับคู่ยักษ์สองตนนี้ ตั้งแต่บวชเป็นสามเณรแรกๆก็มาถ่ายตรงนี้ พระบรมมหาราชวัง ความงดงาม ไม่ไปต่อแล้วนะร้อน